แจ๋วกว่านักร้องบนเวทีอีกนะจ๊ะ พ่อพ่อแม่แม่จ๋า รู้ไหมหนูคิดถึงที่ไหนมากที่สุด เจเจมาก คิดถึงเจเจมากๆนะคะ แล้วก็สกายวอล์กมากๆ เพราะว่าที่นั่นนะคะก็เป็นเหมือนสมุนที่ได้กำเนิดเกิดหนูมาเลยนะคะ เป็นทั้งสถานที่ฝึกฝน สถานที่เปิดหมวกหาตังค์นะคะ เป็นสถานที่ที่ทำให้หนูได้มีรายได้ มีทุนการศึกษานะคะ ได้เรียนหนังสือ วันละ 300 400 ก็ดีใจแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นมาถึงวันนี้ได้นะคะ หนูก็สู้มาพอสมควรค่ะ กับย่าสองคนก็ลุยกันเต็มที่นะคะ หนูก็มีแค่ฝันค่ะ ฝันเล็กๆของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งว่าวันหนึ่งเราจะ มีคนมาดูเรานะคะ มารอดูเราเยอะๆแบบนี้นะคะ ใครจะเชื่อคะแม่ๆว่าวันหนึ่งนะคะ สิ่งที่หนูสู้มามันจะเป็นจริงในวันนี้ มันจะเป็นจริงไม่ได้เลยค่ะ ถ้าพ่อพ่อแม่แม่ไม่ได้ให้การสนับสนุนนะคะ หนูต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่างน้อยเด็กเมืองกาญจน์คนหนึ่งนะคะ ก็ทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้ว่า การต่อสู้การอดทนและความพยายามนะคะ มันจะทำให้เราสำเร็จในก้าวเล็กๆได้นะคะ หวังว่าอนาคต ถ้าพ่อแม่แม่ยังรักหนู ยังเอ็นดูหนู หนูก็จะสู้ต่อไปตลอดเส้นทางค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากเพลงนี้ไว้ให้ผู้บริหารอบจ.ด้วยจ้า ท่านขอมานะ ท่านขอมา เพลงอะไรจ๊ะ รอก่อน รอจังหวะเพลงขึ้นก่อนนะ เพลง ดวงตาดวงใจจ้า เป็นเพลงที่เป็นกระแสในไวรัลเยอะเลยนะคะ จะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกคิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรยังติดตาทักยังตึงใจกับผู้รักรักใครแสนซาบซึ้งชีวาเธอคือดวงใจฉันเธอมีและมีค่าฉันรักเธอปานดวงตาดวงใจจะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกคิดถึงหน้าเสียวสะท้อนอะไรเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ ชายสิบร้อยชายทำไมที่มามัดใจ ชายกลับยิ้มลุก มีชื่ออยู่ตรึงสวง มีหนึ่งเธอดุจดังมีดีทั้งปวงเป็นที่สุดแห่งปวงเกินเทียบสิ่งใดใด ประหนึ่งพบรักแห่งคุณแสนยิ่งใหญ่กังวลกายใจทนทานไว้รักรอจะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดๆถึงหน้าเสียวสะท้อนหน้าไหลเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ จะเสื่อมสูญหมดล้นบูวิไลสิ้นชื่อศักดิ์ศรีเต้นด้วยเต้นด้วย จะเสื่อมสูญ เพียงกัน ที่เธอเราสงสารยอมสวงนิรันดร์รักร้อยรักพันรักเพียงเธอล้นใจ จะหลับตาใจยังอาวรณ์แอบนึกนิดๆถึงหน้าเสียวสะท้อนหน้าไหลเธอคือดวงใจฉันดวงใจที่ยิ่งใหญ่ฉันรักเธอปานดวงใจดวงตารักหนักหนาปานดวงตาดวงใจ มัวแต่แซวก็ลืมเนื้อเลยนะคะ ขอบคุณจ้า วันนี้หนูขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกช่องทางทุกช่องเลยนะคะ แล้วก็ที่ชมอยู่ต่างประเทศด้วย คนเมืองกาญจ๋าตบมือให้หน่อย ขอบคุณแม่พ่อแม่แม่ทั่วประเทศเลย ขอบคุณพี่ๆ organize ด้วยนะคะ ดูแลดีมากๆ ขอบคุณท่านนายกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ ที่มาจากนั่งด้านหน้านี้ด้วย แล้วก็มาจากที่อื่นด้วยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ที่มาจากอุทัยด้วย โอ้โห ไกลมากๆ ขอบคุณมากๆนะคะ และขอบคุณทุกมาลัยน้ำใจทุกช่องนะคะ ที่รวบรวมทุนการศึกษาให้หนูนะคะ มากมายมากน้อยไม่เป็นไรนะคะ ยินดีมากๆ เพราะว่าทุกช่องก็ถือว่า รักหนูทุกช่องนะคะ วันนี้ต้นข้าวสุปรียาขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีจ้า ใครอยากถ่ายรูปกับหนูเชิญนะ แต่หนูจะยืนรอตรงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ